พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบหกพฤษภาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณดิเนโอเอนดูนากัวเต็งประเทศแอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่องการรักษาของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่ยี่สิบข้อห้า จงกลับไปบอกเฮเสคียาเจ้านายแห่งประชากรของเราว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้ว เจ้าจะเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า คุณดีเนโอเอนดูนาเป็นพยานว่า
การเสียชีวิตของพี่ชายของดิฉัน เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในครอบครัวของเรา และการตายของเขา มีผลกระทบต่อครอบครัวเราอย่างมาก มันยากมากที่จะคิดว่าจะไม่ได้เห็นหรือพูดคุยกับพี่ชายอีกแล้ว ทั้งๆที่ยังคงรู้สึกว่าเขายังคงชอบแกล้งดิฉันอยู่เรื่อยๆ ไม่กี่อาทิตย์หลังจากการเสียชีวิตของพี่ชาย ดิฉันได้อ่านพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อสอง เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำ มันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ ดิฉันได้ยึดมั่นในพระคัมภีร์ข้อนี้ว่า แม่น้ำแห่งความตายไม่ได้พัดพาเราออกไปจากพระองค์ ดิฉันจำได้ว่าครอบครัวเรารักเขามาก ครอบครัวของดิฉันจำได้ว่าเรารักเขามากแค่ไหน เราจึงได้เริ่มกระบวนการรักษาจิตใจทั้งครอบครัว การจากไปของพี่ชายทำให้เห็นถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิต เราได้สร้างความสัมพันธ์เชื่อมต่อถึงกันภายในครอบครัวขึ้นใหม่ เราอธิษฐานขอให้เขาหาย ถึงแม้เขาจะไม่หาย แต่พลังการรักษาของพระเจ้าได้ดึงครอบครัวของดิฉันเข้าหากันด้วยความรัก ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของข้าพเจ้า และทรงเยียวยารักษาจิตใจข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อครอบครัวที่สูญเสีย และแสวงหาการเยียวยา ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับการเยียวยารักษาจิตใจจากพระองค์ ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าในการสูญเสีย ขอบพระคุณสำหรับความมั่นใจว่าพระองค์จะอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ